เด็กหญิง นิยาย
หวนชะตาสานต่อรัก บทที่ยี่สิบห้า ดังนั้นทุกคนจึงหยุดงานของตัวเอง จิวจื่อสั่งคนเร่งทำอาหารสำหรับจัดงานเลี้ยงวันพรุ่งนี้ ส่วนซือซือกับรองอาจารย์ใหญ่ช่วยกันเชิญแขก ป่าวประกาศงานมงคลในเมือง รวมทั้งเชิญผู้ช่วยเจ้าเมือง ซึ่งมีความคุ้นเคยกันมาเป็นแขกสำคัญ อินฉินออกไปช่วยจัดหาชุดแต่งงานของบ่าวสาวมาให้ ส่วนเยี่ยหยางเฉินคุมคนงานจัดเตรียมสถานที่ตกแต่งสถานที่จัดงานเลี้ยง น่าชื่นใจที่ชาวบ้านให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี พวกเขาทำงานไม่ได้หยุดตลอดทั้งวันทั้งคืน รุ่งเช้าบ่าวสาวก็รีบเร่งแต่งหน้าแต่งตัว ทำพิธีทุกอย่างให้เสร็จสิ้น รองอาจารย์ใหญ่รับหานจิวจื่อเป็นน้องสาวบุญธรรม เพื่อทำหน้าที่ญาติผู้ใหญ่ฝ่ายหญิง ส่วนเยี่ยหยางเฉินมีผู้ช่วยเจ้าเมืองทำหน้าที่เถ้าแก่ให้ทุกอย่างต้องสมบูรณ์ หากมีข้ออ้างใดที่อีกฝ่ายสามารถกล่าวหาได้ว่าการแต่งงานครั้งนี้บกพร่อง หรือหานจิวจื่อกับเยี่ยหยางเฉินแต่งงานกันยังไม่เสร็จสิ้นสมบูรณ์ ราชโองการฉบับนี้คงไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ข้ายังไม่แน่ใจว่าพวกเขาจะเดินทางกลับไปในทันทีจริงหรือไม่ เยี่ยหยางเฉินเอ่ยทำลายความเงียบ เราอาจต้องอยู่ด้วยกันไปอีกสองสามวัน จนกว่าจะแน่ใจว่าพวกเขาไม่ได้ให้ใครมาคอยติดตามดูพวกเรา ระหว่างนี้ข้าสัญญาจะไม่ละเมิดข้อตกลง ชายหนุ่มทอดสายตามองภรรยาที่นั่งอยู่ตรงหน้า ข้อตกลงคือการสมรสคราวนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะความเต็มใจหรือความรัก เป็นเพียงการสมรสเพื่อช่วยเหลือนางจากราชโองการของไทเฮา เยี่ยหยางเฉินเป็นตัวเลือกเดียวที่เหมาะสม และด้วยระยะเวลาที่กระชั้นชิด เขาจึงกลายเป็นเจ้าบ่าวให้นาง สมรสสองครั้งกับภรรยาคนเดียว ด้วยเหตุผลที่แตกต่าง แต่มีบางอย่างเหมือนกัน ครั้งก่อนนางรักเขา แต่เขารักหญิงอื่น ครั้งนี้เขารักนาง แต่หัวใจนางมิใช่ของเขาอีกแล้ว ข้าจะให้คนแอบเอาฟูกนอนเข้ามาเพิ่มให้ ท่านสามารถนอนบนฟูกเปล่าได้หรือไม่ ถ้าไม่สะดวก ท่านนอนบนเตียงของข้าก็ได้ ข้าจะนอนบนฟูกเอง ปกตินางนอนกับอินฉิน มีฟูกบางๆให้ เพราะอินฉินไม่เคยชินกับฟูกหนามากนัก แต่ตอนนี้เมื่ออีกฝ่ายเป็นหยางเฉิน แค่ฟูกบางคงไม่เหมาะ ข้านอนบนพื้นได้ เตียงของเจ้าเจ้าก็นอนไปเถอะ ตอนออกท่องเที่ยวแม้เป็นพื้นดินชื้นแฉะ เขาก็ยังนอนมาแล้ว นับประสาอะไรกับฟูกนอนที่นุ่มและอุ่นในห้องหับเช่นนี้ แล้วจิวอิงล่ะ เพราะห้องนี้ต้องใช้เป็นห้องหอ จึงมีการขนย้ายเตียงของจิวอิงออกไป ฝากไว้ที่ห้องของซือซือก่อนตั้งแต่เมื่อคืน คงต้องให้จิวอิงนอนกับซือซือไปก่อน ทำไมล่ะ ปกติเจ้าก็นอนกับลูกตลอด เยี่ยหยางเฉินสงสัย จิวอิงยังนอนไม่เป็นเวลานัก หลายครั้งนางจะตื่นขึ้นมาร้องไห้กลางดึก ท่านจะรำคาญเสียเปล่าๆ เขาส่ายหน้า ไม่เป็นไร เอาลูกเข้ามานอนอย่างเดิมเถอะ ข้าจะได้ช่วยเลี้ยงนางด้วย ท่านแน่ใจนะ ถ้าลูกร้องไห้โยเยจนท่านนอนไม่หลับ ก็อย่าโทษนาง เพราะข้าเตือนท่านแล้ว เจ้ายังทนได้ แล้วทำไมข้าจะทนไม่ได้ หญิงสาวหัวเราะในลำคอ เป็นการสบประมาทเขาอย่างแรง ข้าจะคอยดู เยี่ยหยางเฉินเชิดหน้า เขาไม่เชื่อหรอกว่าเพียงเสียงร้องของเด็กทารก จะทำให้เขาไม่สามารถทนได้ แม้ถูกฟันบาดเจ็บเจียนตาย ก็ไม่เคยทำให้เขาหวาดกลัว จะมากลัวอะไรกับเสียงเด็กร้อง จิวจื่อกลับนึกขำ ท่าทางมั่นใจของเขา ปกติหยางเฉินพบลูกเฉพาะเวลากลางวัน จิวอิงตัวน้อยจะอยู่ในช่วงอารมณ์ดี และเอาแต่หลับกับเล่น แม้จะมีงองแงบ้าง แต่เพราะรอบข้างยังมีเสียงอื่นผสมปนเป เสียงร้องของนางจึงไม่ดังมากนัก เมื่อถึงยามดึกสงัด เสียงร้องแบบไม่เจือเสียงรบกวนใดๆ อาจทำให้บางคนประสาทเสียได้เลยทีเดียว ยังไงก็ตาม ข้าต้องขอบคุณที่ท่านช่วย จิวจื่อไม่มีโอกาสได้เอ่ยคำนี้มาก่อนหน้า เพราะทุกคนต่างก็ยุ่งกันจนหัวหมุน ข้างนอกคงกำลังวุ่นวาย นางสั่งโรงครัวจัดอาหารให้แขกเต็มที่ เพราะชาวบ้านเหล่านี้คือพยานและเกราะคุ้มกันชั้นดี ระหว่างนางกับราชสำนัก เปลี่ยนคำขอบคุณเป็นอย่างอื่นก็จะดี ท่านต้องการอะไร โอกาส เยี่ยหยางเฉินสบตานางแล้วกล่าวหนักแน่น ข้าต้องการโอกาสจากเจ้า หานจิวจื่อส่ายหน้า ไม่ใช่ว่าข้าไม่ให้มัน แต่ข้าไม่รู้จะหาโอกาสจากไหนมาให้ท่าน เพราะหัวใจของเจ้าเป็นของอ๋องสามไปแล้วอย่างนั้นหรือ ข้าจึงไม่มีโอกาส ท่านรู้หรือไม่ ความทรงจำของข้าเกี่ยวกับท่าน เรื่องใดที่ชัดเจนที่สุดก่อนหน้านี้ เยี่ยหยางเฉินไม่อาจหาคำตอบได้ นางจึงเฉลย ในฐานะคนรัก สิ่งที่ข้าจดจำได้แม่นยำที่สุด คือรอยฝ่ามือที่ท่านตบหน้าข้า เพราะเชื่ออนุมากกว่าภรรยาเอก แต่ในฐานะบิดาของบุตร ข้าจดจำวินาทีที่ท่านช่วยเหลือจิวอิงให้คลอดออกมาได้อย่างปลอดภัย ดังนั้นในฐานะคนรัก ข้าจึงไม่รู้จะหาโอกาสใดให้ท่าน แต่ในฐานะบิดามารดาของจิวอิง ท่านเป็นบิดาที่ดีอยู่แล้ว เยี่ยหยางเฉินอับจนหนทางและเจ็บปวด แม้รู้คำตอบนี้ดีอยู่แล้ว ว่าเป็นเพราะเขาทำผิดพลาดมาตั้งแต่ต้น ไม่อาจโทษใครได้ เวลาเดียวกัน ที่ตำหนักชินอ๋องกลับเงียบสงัด มีเพียงเสียงสนทนาแผ่วเบา ดังออกมาจากห้องหนังสือของอ๋องสามเท่านั้น ทุกคนในตำหนักล้วนทราบว่าแขกในห้องหนังสือเป็นสหายคนสนิทของท่านอ๋องไม่ผิดแน่นอน วันก่อนเขาก็บุกเข้ามาพบท่านอ๋อง โดยไม่ได้นัดหมายล่วงหน้า เพียงทราบว่าอีกฝ่ายเป็นใคร กลับเรียกเข้าพบ แล้วปิดห้องหนังสือสนทนาเพียงสองคนอยู่เป็นนานสองนาน วันนี้บุรุษผู้นั้นก็มาเยือนอีกครั้ง ทุกคนจึงให้การต้อนรับเขาเป็นอย่างดี สุราอาหารชั้นเลิศถูกลำเลียงเข้าไปในห้องหนังสือ ที่แม้แต่พระชายายังไม่มีสิทธิ์เข้าไป สองบุรุษปิดประตูสนทนาเพียงลำพังอีกครั้ง สุราจอกแล้วจอกเล่าที่เยี่ยหยางหมิ่นเทลงคอ โดยไม่ทันได้ลิ้มรสชาติ อ๋องสามก็กระดกดื่มด้วยท่าทางเสื่องซึมผิดไปจากปกติ พวกเขาร่ำสุรากันด้วยความเงียบ จนกระทั่งแขกเอ่ยปาก เลยยามเที่ยงแล้ว งานมงคลคงสำเร็จ น้ำเสียงนั้นเจือด้วยความเจ็บปวด ท่านเป็นคนเสนอความคิดนั้นเองนะคุณชายใหญ่ หุยหลงต่อว่าคนที่ทำท่าทางตัดพ้อ แล้วท่านอ๋องมีทางเลือกอื่นหรือ เสียงชายหนุ่มกล่าวประชดประชัน ท่านอ๋องสามผู้เก่งกาจและมากล้นด้วยอำนาจ ยังไม่อาจออกพระโอษฐ์ห้ามราชโองการไทเฮาได้ ขุนนางเล็กๆในกรมอาลักษ์เช่นกระหม่อมจะไปมีปัญญาได้อย่างไร เพียงแค่บังเอิญได้รับทราบข่าวนี้มา ก็นับว่าโชคดีมากแล้ว เมื่อราวสองวันก่อน เยี่ยหยางหมิ่นบังเอิญไปได้ยินการสนทนาของใต้เท้าผู้หนึ่งในกรม ถึงรับสั่งร่างราชโองการของไทเฮาเข้า ราชโองการนี้มีความเร่งด่วนเป็นพิเศษ ออกมาถึงสองฉบับ ฉบับแรกออกให้นายกองทหารม้าชัยจินเหิง รับราชโองการพระราชทานสมรสและออกเดินทางไปพร้อมขันทีกับราชโองการฉบับที่สองถึงเมืองจินตอนไหนให้สมรสตอนนั้นเขารีบเดินทางไปเข้าเฝ้าอ๋องสามที่ตำหนักชินอ๋องในทันทีคราวแรกคิดว่าอ๋องสามจะขอเข้าเฝ้าฮ่องเต้ให้ออกพระโอษฐ์ยกเลิกราชโองการกับไทเฮาหรือออกราชโองการฉบับอื่นเพื่อระงับเอาไว้แม้อ๋องสามในเวลานั้นยังไม่มั่นใจเพราะฮ่องเต้นั้นเกรงพระทัยไทเฮาอยู่มากแต่ถึงอย่างไรก็ต้องลองพอออกจากตำหนักข่าวกลับกลายเป็นขันทีและชัยจินเหิงออกเดินทางไปเมืองจีนเรียบร้อยแล้วกว่าจะได้เข้าเฝ้ากว่าจะออกราชโองการสำเร็จถึงเวลานั้นม้าเร็วคงไม่อาจไปทันถ้าราชโองการฉบับนั้นถูกประกาศแม้ฮ่องเต้ก็ไม่อาจหักพระพักตร์พระมารดาได้เยี่ยหยางหมิ่นจึงเสนอให้เปลี่ยนทิศทางของแผนการทางเดียวที่ราชโองการจะถูกระงับก็ต่อเมื่อขัดกับกฎหมายแผ่นดินการสมรสซ้อน ถ้าเป็นไปได้ข้าก็อยากจะไปเข้าพิธีกับจิ๋วจื่อด้วยตัวเองแต่ต่อให้เร่งม้าเร็วไปแค่ไหนก็คงไม่ทันไฉจินเหิงโชคดีที่หยางเฉินยังคงอยู่ที่นั่นในเวลานี้ ไม่อย่างนั้นเราอาจจะต้องขอให้ใครก็ไม่รู้มาแต่งงานกับจิ๋วจื่อแทนข้าไม่เคยคิดเลยว่าต้องเสียนางให้น้องชายถึงสองครั้งเช่นนี้ หุยหลงตบบ่าอย่างเห็นใจเขาเองก็เจ็บปวดไม่ต่างกันแต่ถ้าต้องเลือกระหว่างชัยจินเหิงกับเยี่ยหยางเฉินคุณชายรองสกุลเยี่ยย่อมดีกว่าอย่างไม่อาจเทียบได้อย่างน้อยเขาก็คือบิดาของจิวอิงและที่ผ่านมาก็ดูเหมือนจะมีใจรักจิวจื่ออยู่ไม่น้อยฝีมือการต่อสู้ก็พอมีเขาหวังเพียงว่าฟู่หานตงผู้เป็นสหายต่างวัยจะจัดการทุกอย่างได้อย่างราบรื่น ชัยจินเหิงผู้นั้นต่อให้ต้องตายข้าก็ไม่ยอมให้มันได้แตะต้องจิวจื่อแน่นอน อ๋องสามเอ่ยด้วยความโกรธ ท่านจำได้หรือไม่ว่ามีครั้งหนึ่งที่โจรบุกเข้าเรือนจิวจื่อที่เมืองจินคราวนั้นได้น้องชายท่านกับองครักษ์ของเจ้าหกช่วยกันขับไล่ออกไปข้าเชื่อว่าเป็นชัยจินเหิงน่าเสียดายที่ไม่มีหลักฐานจึงเอาผิดอะไรไม่ได้ หยางเฉินเองก็เคยพูดถึงไม่คาดว่าจะเป็นคนเดียวกัน หุยหลงพยักหน้า เจ้าหกจำได้ว่าตัวหัวหน้าคือคนที่เคยเกี่ยวพาจิวจื่อในโรงเตี๊ยมจนเกือบจะมีเรื่องกันฝ่ายนั้นประกาศว่าเป็นนายกองทหารมาให้คนสืบวันนั้นก็คงจะเป็นชัยจินเหิง ขับไล่ไปคราวนั้นสังหารอีกฝ่ายไปได้หลายคนแต่ฝีมือเก่งกล้าหนีได้จนไล่จับไม่ทัน ใครจะคิดว่ามันจะโผล่เข้ามาระรานนางอีกครั้งกัน ท่านจัดการเขาไม่ได้หรือ อ๋องสามส่ายหน้า มันเป็นคนของอ๋องแปด หากไม่มีหลักฐานจะกลายเป็นเพิ่มความขัดแย้ง แล้วทำไมไทเฮาถึงเลือกที่จะพระราชทานสมรสให้คนของอ๋องแปด มิใช่ไทเฮาไม่พอพระทัยอ๋องแปดหรอกหรือ พอพูดถึงตรงนี้ใบหน้าอ๋องสามก็คล้ำขึ้น ดวงตาฉายประกายความโกรธที่ต้องการระงับเอาไว้ วันนั้นแม่ทัพตะวันออกขอเข้าเฝ้าไทเฮาเป็นการด่วน หลังจากที่เขากลับไป ไทเฮาก็ออกราชโองการ เขาเป็นบิดาของพระชายา เยี่ยหยางหมิ่นคิดว่าตัวเองไม่ได้จำผิด หรือแท้จริงแล้ว เรื่องนี้จะเป็นเพราะความริษยาของสตรี กระนั้นเขาก็ไม่กล้าพูดอะไรออกไป หากเป็นเช่นนี้ ก็คือเรื่องของครอบครัวที่ไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยว พวกเขาคงคิดว่า หากให้จิวจื่อแต่งกับคนที่ข้าไม่สามารถยุ่งเกี่ยวได้ จะทำให้ข้ากับนางต้องตัดขาดจากกันรวดเร็วยิ่งขึ้น มันไม่ใช่เรื่องยากที่จะคาดเดา หลังจากวันก่อนทหารที่เฝ้าหน้าห้องหนังสือได้บอกแล้วว่าพระชายาขอเข้ามาในนี้ เพื่อหาต่างหูที่ทำตกเอาไว้ บางทีนางอาจค้นเจอจดหมายของเขากับจิวจือ จึงตัดสินใจทำเช่นนี้ เยี่ยหยางหมิ่นไม่ได้กล่าวสิ่งใดต่อ เขาเพียงร่ำสุราต่อไปเท่านั้น ตอนที่คุณชายใหญ่สกุลเยี่ยจากไป ท้องฟ้าก็เริ่มมืดแล้ว เกิดซุนเหนียงเข้าครัว เตรียมอาหารเย็นตามปกติ สองสามวันมานี้ จิตใจของนางเต็มไปด้วยความกังวล บิดาบอกว่าจะจัดการเรื่องนั้นด้วยตัวเอง นางทราบเพียงบิดาส่งข่าวว่า ภายในวันนี้หานจิวจื่อจะกลายเป็นหญิงที่มีสามีแล้ว จากนั้นก็รอคอยเพียงให้อ๋องสามทราบข่าวและนางต้องปรนนิบัติสามีให้ดีที่สุด เท่าที่จะทำได้ วันสองวันมานี้ อ๋องสามเอาแต่หมกตัวอยู่ในห้องหนังสือ ถ้าไม่ทำงานก็สนทนากับคุณชายใหญ่สกุลเยี่ย ที่ดูจะเป็นสหายคนสนิทของเขา ด้วยท่าทางเป็นปกติ นางจึงสบายใจว่าเรื่องราวคราวนี้คงไม่ทราบไปถึงหูเขาแน่นอนแต่แล้วเมื่อครู่ก็มีคนมาแจ้งว่าท่านอ๋องประสงค์จะเสวยอาหารเย็นกับนางในห้องส่วนตัว นางจึงสั่งการคนครัวให้จัดเตรียมอาหารต่อ ขณะที่ตัวเองกำลังกลับเข้าไปจัดการกับเสื้อผ้าหน้าผมให้เรียบร้อย ถึงเวลาเขาก็มาหานางที่ห้องจริงๆ แม้ตลอดมื้ออาหารจะไม่ได้สนทนาสิ่งใดกัน เกิดซุนเหนียงก็ยังดีใจใบหน้าสงบนิ่งของเขายังมีเสน่ห์ชวนมอง และแม้ว่ามันจะเป็นความคืบหน้าเพียงเล็กน้อย แต่ก็ยังดีกว่าการต้องแยกกันกินเช่นทุกวัน อร่อยหรือไม่เพคะ ถ้ามีสิ่งใดที่โปรดเป็นพิเศษ หม่อมฉันจะทำถวายครั้งหน้าด้วย ไม่เป็นไร ทุกอย่างถือว่าใช้ได้ ให้คนมาเก็บสำรับออกไป ข้ามีเรื่องอยากพูดกับเจ้าตามลำพัง นางรีบเรียกคนให้มานำสำรับอาหารออกไปจากห้อง แล้วรินน้ำชาให้ด้วยความยินดี ยิ่งได้ยินคำถามของเขา หัวใจนางก็ยิ่งเต้นแรงมากขึ้น ที่ข้ามากินอาหารกับเจ้าแบบนี้ดีหรือไม่ ดียิ่งเพคะ ที่ข้าทำกับเจ้าเช่นทุกวันนี้ เจ้าลำบากใจหรือไม่ นางส่ายหน้า แม้จะเหงาและเจ็บปวดไปบ้าง ที่เขาแสดงท่าทีเย็นชาใส่ แต่นางก็ทนได้ หม่อมฉันทนได้ ก็ดี ข้าเองก็คิดว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้มันดีอยู่แล้ว หุยหลงหลับตาครู่หนึ่ง แล้วจึงลืมตาขึ้นมองหน้าภรรยา ประกายเย็นชาพาดผ่าน ทุกวันนี้ นี่เป็นความเมตตาสูงสุดที่ข้าจะให้เจ้าได้ อย่าล้ำเส้นของข้าอีก เก๋อซุนเหนียง น้ำเสียงเย็นชานั้นไม่ใช่สิ่งที่นางคาดว่าจะได้รับในวันนี้ เก๋อซุนเหนียงยังคงตกอยู่ในความงุนงง หม่อมฉันทำอะไรให้ไม่พอพระทัยหรือเพคะ ข้าเคยบอกเจ้าแล้วว่าข้ากับนางจะไม่ยุ่งเกี่ยวกันอีก เพียงขอไม่ให้ไประรานนาง มันยากเกินไปอย่างนั้นหรือ หรือเจ้าจะบอกว่าไม่ได้รู้เรื่องที่บิดาเจ้าไปขอสมรสพระราชทานจากไทเฮา อารมณ์ที่กักเก็บไว้คล้ายถูกระเบิดออก ใบหน้าหล่อเหลาฉาบไว้ด้วยความเย็นชาเกลียดชัง ฟังแล้วสะท้านในอกวูบหนึ่ง เมื่อทราบความจริง ท่านพ่อบอกว่าบุรุษผู้นั้นเป็นคนดี เขามีหน้าที่การงานที่ดี และเขากับนางก็เหมาะสมกัน ฝ่ามือหนาฟาดลงบนโต๊ะ จนนางสะดุ้งไปทั้งร่าง เสียงตวาดยิ่งทวีความดังมากขึ้น มันไม่เกี่ยวว่าชัยจินเหิงจะดีหรือไม่ แต่เจ้าไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวกับชีวิตของนาง เที่ยวไปขอสมรสพระราชทานให้คนอื่นไปทั่วแบบนี้ และที่สำคัญ เจ้าไม่รู้จริงๆหรือว่าชัยจินเหิงคนนั้นไม่ต่างอะไรกับสัตว์นรก เจ้าบ้านั่นมันวิปริต ข้อมูลของชัยจินเหิงที่เขาตามสืบทำให้อารมณ์ที่คิดว่ากักเก็บเอาไว้กลายเป็นระเบิดขึ้นมา วันนั้นเมื่อแน่ใจว่าจิวจื่อปลอดภัย เขาจึงต้องมาจัดการ เก่อซุนเหนียงส่ายหน้า ไม่จริง ท่านพ่อบอกว่าเขาเป็นคนดี คนดีที่ทำให้เมียตัวเองบอบช้ำจนตายเนี่ยหรือ เขาอยากหัวเราะนัก เพียงนึกว่าหากเยี่ยหยางหมิ่นไม่บังเอิญทราบเรื่องนี้เข้า หากจิวจื่อต้องแต่งกับมันจริงๆจะเป็นเช่นไร เก่อซุนเหนียง เจ้าแอบเข้าห้องทำงานของข้า ล้ำเส้นที่ข้าขีดเอาไว้ ร้ายแรงที่สุดคือเจ้ากล้ายุ่งกับผู้หญิงที่ข้ารัก หญิงสาวเจ็บปวดเสียยิ่งกว่าถูกเขาทุบตี สายตาที่มองมา ราวกับว่านางเป็นเพียงขอทานที่น่ารังเกียจ ร่างนางทรุดลงกับพื้น พยายามเอื้อมมือไปคว้ามือของสามีเอาไว้ แต่นางคว้าได้เพียงชายเสื้อ ซึ่งเขาก็สะบัดทิ้ง ซุนเหนียงเริ่มร้องไห้ อย่างไม่อาจควบคุมได้อีกต่อไป หม่อมฉันไม่รู้ว่าเขาเป็นคนเช่นนั้น หม่อมฉันเพียงต้องการให้ท่านตัดใจจากนาง หม่อมฉันไม่ได้ต้องการทำให้นางทุกข์ทรมาน ท่านอ๋องได้โปรดอย่าเกลียดหม่อมฉัน อย่ามองหม่อมฉันเช่นนั้น หม่อมฉันสาบานว่าหม่อมฉันไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนี้ นางสะอึกสะอื้นไม่ได้มีเจตนาให้หญิงสาวอีกคนต้องตกนรก นางไม่เคยทราบว่าชัยจินเหิงเป็นคนวิปริต นางไม่ทราบจริงๆ ยินดีไว้เถิด ที่แผนการของเจ้ากับบิดาไม่สำเร็จ เก่อซุนเหนียงเงยหน้า มองสามีทั้งน้ำตา ไม่สำเร็จ ชัยจินเหิงไม่มีวันได้ตัวจิวจื่อไป เพราะถ้าเป็นเช่นนั้น ข้าจะไม่ทำเพียงแค่พูดเช่นนี้แน่ ดวงตาหุ้ยหลงมีประกายกล้าว จดจำให้ขึ้นใจเก่อซุนเหนียง ต่อจากนี้ไป อย่าได้ล้ำเส้นที่ข้าขีดเอาไว้เป็นอันขาด มิเช่นนั้น แม้แต่ความเมตตา ข้าก็จะไม่มีเหลือให้เจ้าอีกต่อไป สิ้นคำ อ๋องสามก็สะบัดชายเสื้อ แล้วเดินออกจากห้อง ทิ้งพระชายาให้ทรุดกายร้องไห้อยู่กับพื้น นางผิดไปแล้ว นางไม่ได้ตั้งใจให้ทุกอย่างเป็นแบบนี้ เสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นในห้อง สะท้อนก้องไปมาอยู่นานหลายชั่วยาม ประตูห้องนอนของพระชายาในตำหนักชินอ๋องถูกเปิดออก สาวใช้คนสนิทที่ติดตามมาจากจวนสกุลเกอก้าวเข้ามาหาเจ้านายที่นั่งรออยู่แต่เช้าตรู่ ใบหน้านายสาวผู้ซึ่งผ่านมรสุมความทุกข์ตรมไปเมื่อวันก่อนยังอิดโรย แต่แผ่นหลังตั้งตรงสง่างาม รอคอยอยู่อย่างไม่ยอมไปไหน เมื่อเห็นว่าสาวใช้ส่วนตัวกลับเข้ามาในห้องนางก็รอจนอีกฝ่ายย่อกายนั่งลงที่พื้น ประตูหน้าต่างทุกบานปิดสนิท ไม่ให้คนนอกได้ยินบทสนทนา เรื่องที่ให้ไปสืบเป็นอย่างไร บ่าวไปสืบจากคนที่อาศัยอยู่ใกล้เรือนสกุลไฉมาแล้วเจ้าค่ะ เป็นไปตามที่พระชายาทรงคาดเดา ชัยจินเหิงผู้นั้น แม้มีฝีมือในการรบราจับดาบดีเยี่ยม แต่ก็ขึ้นชื่อเรื่องมักมากในกามเปลี่ยนผู้หญิงเข้าเรือนเป็นประจำ ชอบเที่ยวร่ำสุราในหอนางโลม ใบหน้าเรียบเฉยมืดครึ้มขึ้น แล้วเรื่องภรรยาที่ตายไปล่ะ สาวใช้กระอักกระอ่วน สุดท้ายก็รายงาน ชาวบ้านบอกว่าเรือนสกุลชัยปล่อยข่าวว่าป่วยเรื้อรังมานานจนเสียชีวิต แต่มีอีกข่าวบอกว่าแท้จริงแล้วสะใภ้สกุลชัยผู้นี้ก่อนแต่งงานก็เป็นผู้หญิงสุขภาพดี แข็งแรง แทบไม่เคยเจ็บปวด จนกระทั่งแต่งเข้าสกุลชัย สุขภาพของนางก็ย่ำแย่ลง หลายครั้งพวกเขาเห็นว่าตัวนางมักปรากฏรอยฟกช้ำ จนในที่สุดนางก็แทบไม่ก้าวขาออกจากเรือนสกุลชัยอีกเลย ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ